วันจันทร์อีกแล้ว ต้องไปโรงเรียน เอาละฮะ แน่นอนครับ กลับมาในเกมนี้ นี่คือเกมไม่อยากไปโรงเรียนนะฮะ อยากอยู่บ้านนะวันนี้ทำไงดี ต้องไปบอกพ่อว่าฉันป่วย มันไม่มีทางเลือกแล้ว ไม่งั้นไม่ได้อยู่บ้านแน่นอน ผม genius ไหมครับเอาละฮะ นี่คือวิธีที่ genius อีกรอบหนึ่งนะฮะทำให้ตัวเองป่วยด้วยการเพิ่มความร้อน แต่ก็ไม่ยอมป่วยสักที คุณพ่อก็ไม่เชื่อ ว่าเราป่วย พ่อครับ พ่อผมรู้สึกป่วยครับวันนี้ ผมก็ไม่อยากไปแพร่เชื้ออาการป่วยให้เพื่อนที่โรงเรียนครับ ขออยู่บ้านได้ไหมนะ ให้ผมอยู่บ้านเถอะ ไหนดูสิรูปคุณแม่รูปคุณพ่อ เฮ้ย คุณพ่อทำไมอยู่ใน backroom เพิ่งเห็น มีเครื่องวัดเรียบร้อย เหมือนเตรียมไว้พร้อม 36 องศา 50 แกปกติดี เพราะฉะนั้นไปโรงเรียน พ่อจะอยู่ที่นี่แหละ ถ้ามีอะไรก็โทรมา อ๋อ รู้แล้ว เปิดไฟในห้องนอนทำให้ร่างกายมันร้อนๆพ่อจะได้เชื่อ จะได้อยู่บ้านอ่ะแต่ว่าวันนี้ผมเป็นเด็กดีครับ ผมเชื่อฟังคุณพ่อ ผมจะไปโรงเรียน คุณพ่อไม่ต้องห่วงครับ ไม่ผมมาทักทายเฉยๆผมจะไปโรงเรียนแล้ว อย่าลืมกินข้าวกินปลานะ ผมไปโรงเรียนแล้วนะ ไปแล้วครับ วันนี้เป็นเด็กดีครับ ผมจะไปโรงเรียน ตรงนี้มีป้ายรถเมล์ป้ายรถบัสให้ไปโรงเรียนอยู่ นี่คือป้ายหยุดรอรถ กดเพื่อ unlock bad ending เฮ้ย เดี๋ยวสิ ไปโรงเรียนมัน bad ending ได้ยังไง มันต้อง good ending สิอ่ะกดแน่ใจเหรอ แน่ใจครับ อยากไปโรงเรียนแน่ใจ แน่ใจใช่ไหม แน่ใจสิครับ คือว่าแน่ใจ แน่ใจมากๆมากๆเลยใช่ไหม แน่ใจมากๆครับ แต่ว่าฉากจบนี้มันน่าเบื่อมากเลยนะ คือที่เหลือในเกมเนี่ยมันน่าสนุกกว่านี้อีก ผมเล่นมาแล้วไอ้อย่างนั้นก็ยืนในพื้นที่สีเขียวตรงนี้แล้วกัน ถ้านายออกจากพื้นสีเขียวตรงนี้ ฉากจบที่น่าเบื่ออันนี้ก็จะถูกยกเลิกไป ครับผม ผมจะอยู่ในนี้ครับ หยุดนายไม่ได้เลยใช่ไหม ใช่ครับ อยากไปโรงเรียนครับวันนี้ จริง ๆ แล้วเนี่ย คือถ้าเกิดนายอยากได้ฉากจบอันนี้มากๆเลยนะ ก็กดแล้วก็รอ30 30อะไร รอ30วินาทีนะ ห้ามออกจากสีเขียวตรงนี้ล่ะ ได้เลยครับ รอ30วิ ห้ามออกจากตรงนี้ เดี๋ยวรถจะมาใช่ไหม ผมเป็นเด็กดีครับวันนี้ ผมไม่ไปเปิดไฟ ไม่เผาบ้านตัวเอง30วินาทีไม่ใช่ปัญหา ผมจะยืนรอตรงนี้แหละ อ๋อ เสร็จแล้วเหรอ เร็วจัง เอาล่ะ มันไม่ได้น่าเบื่อมากใช่ไหม ใช่ครับ แป๊บเดียวเอง แต่ถ้าเกิดอันนี้มันน่าเบื่อมากเนี่ย ซึ่งจริงๆมันควรจะน่าเบื่อนะ นายออกจากตรงนี้เลยก็ได้นะ เพื่อไปรับฉากจบปกติ ไม่เอา จะไปโรงเรียน ไม่เอาเหรอ ไม่เอาครับ คิดดูแล้วน่าจะโน้มน้าวนายไม่ได้แน่เลย มันน่าอายมาก โอเค โอเค งั้นฉันมีความคิดดีๆ ความคิดอะไรอีก ถ้าอยากได้ฉากจบนี้จริงๆนะ ก็คลิกตรงนี้แล้วก็รออีก50วิ ห้ามขยับ ห้ามขยับด้วยเหรอ50วิ ครับ รอ50วิ ห้ามขยับ กดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม50วิครับ ก็เกือบ1นาที อ่ะ เรียบร้อย โอเค โอเค ตอนนี้นายเดินได้แล้ว คือนายเบื่อมากไหม ก็บอกว่าไม่ได้เบื่อ โอเค นายรออีกแปด <laughs> ทำไมต้องรอเยอะอะไรขนาดนี้ รออีก80วินะ ห้ามทำอะไรทั้งนั้น โอเคไหม เปลี่ยนใจได้ไหม อยู่บ้านได้ไหม ไม่ไปแล้ว ถ้ามันจะไปยากขนาดนี้ โอเค80วิผ่านไปแล้ว ทำไมมันเร็วจัง มันเร็วกว่าเมื่อกี้อีกนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่นมัน40ว่าแล้ว <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมเร็วขึ้นถ้าอย่างนั้นคือต้องรออีก40วินะก็รอต่อไปเถอะโอเคโอเคทีนี้80วิแล้วดีมากครับ ไปได้ยังนายนี่ปณิธานเด็ดเดี่ยวจริงๆขอบคุณมากครับนายคือนายต้องการฉากจบอันนั้นจริงๆใช่ไหมใช่ครับคือมันไม่มี cutscene ด้วยซ้ำอ้าวเหรอคือมันไม่เหมือนฉากจบปกติไงคือมันน่าจะมี cutscene ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่มีทีนี้นายก็รู้แล้วใช่ไหมอย่างนั้นไปเอาฉากจบอื่นไหมล่ะผมรอมาตั้งนานแล้วครับไม่ไปครับไม่เหรอ ไม่ใช่ไหมไม่ครับคือไม่หมายถึงไม่ใช่ไหม <laughs> ถามอะไรซ้ำๆเนี่ย โอเคโอเคโอเคนายเลือกเองนะครับคืออย่าบอกว่าไม่ได้เตือนล่ะกดเอาไว้100วิต้องกดด้วยเหรอคราวนี้ไม่อย่างนั้นก็ออกไปซะ ห้ามปล่อยนิ้ว100วิ อ้าวมาแล้วรถบัส โอ้มาสักที รออยู่นานแล้วครับ อ้าว bad ending จริงด้วยเราไปโรงเรียนเห็นไหมมันน่าเบื่อไม่ได้น่าเบื่อเลย <laughs> ผมจะตื่นมาหัวโขกหน้าต่างเขาสักวัน เปิดหน้าต่างไว้อย่างนี้ <laughs> วันจันทร์อีกแล้วเหรอต้องไปโรงเรียนใช่ไหมเนี่ยเอาละวันนี้ไม่ได้เหมือนวันอื่นวันนี้ผมไม่ได้อยากไปโรงเรียนแต่ก็ไม่ได้อยากอยู่บ้านแต่ผมสงสัยคุณพ่อ คุณพ่อนั้นเห็นไหมครับ เขายืนดูรูปคุณแม่อยู่ตลอดเวลา ผมไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ดูหน้าฮะนี่คือหน้าคุณพ่อปัจจุบันและเมื่อก่อนคุณพ่อไม่ได้เป็นอย่างนี้คุณพ่อเป็นแบบนี้ คุณพ่อเป็นคนอารมณ์ดีหน้ายิ้ม แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อ ทำไมคุณพ่อต้องมายืนดูรูปคุณแม่ตรงนี้พ่อครับวันนี้ผมป่วยนะ ข้ามไปข้ามไปข้ามไป ตรวจอุณหภูมิมาเลยครับคุณพ่อ เอาล่ะวันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่ แล้วคุณพ่อเป็นอะไร ก่อนอื่น ผมต้องทำตัวเนียนๆก่อน เปิดไฟให้ตัวร้อนๆต้องให้คุณพ่อเชื่อใจก่อนว่าผมจะไปโรงเรียนคุณพ่อยังไม่เชื่อว่าเราจะไปเห็นไหมฮะยังดูเราอยู่ตลอด 56.9 องศา แกปกติ ทีนี้ก็ไปโรงเรียนได้แล้วไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไม่ทันรถนะเอาละฮะทีนี้คุณพ่อก็เชื่อแล้วฮะว่าเรากำลังจะไปโรงเรียนคุณพ่อเป็นอะไรไปคุณพ่อร้องไห้ด้วย แต่คุณพ่อพยายามกั้นเอาไว้จนกว่าเราจะไปโรงเรียนให้คุณพ่อคิดว่าเราไปโรงเรียน แต่ว่าเราไม่ได้ไปโรงเรียน เราไปยืนดูคุณพ่อครับผมที่ทำมาทั้งหมดนั้นเพื่อฉากจบฮะ นี่คืออีกฉากจบหนึ่ง จะให้ลูกมาเห็นในสภาพนี้ไม่ได้ โถคุณพ่ออ่ะลองฟังดู ว่าพ่อพูดว่าอะไรทีนี้ลูกก็ไปโรงเรียนแล้ววันนี้ลูกเป็นอะไรก็ไม่รู้พยายามจะอยู่บ้านให้ได้เลยแต่ว่าฉันคุณพ่อยืนคุยกับคุณแม่นะฮะฉันต้องการแค่เวลาส่วนตัวแค่นั้นเอง ไม่อยากให้ลูกมาเห็นในสภาพนี้ ช่วงนี้พ่อดูเข้มงวดมากผิดปกตินะ แต่ก็ไม่อยากจะไปกวนพ่อถ้าอย่างนั้นเราออกไปจากที่นี่ดีกว่าแต่ว่าไม่อยากไปโรงเรียนแฮะอ๋อโอเครู้แล้วอย่างนั้นไปหาคุณแม่ดีกว่าอ้าวคุณแม่นะฮะเอาดอกไม้ไปให้เธอเราใช้ทางเลี่ยงในป่าดีกว่าคนจะได้ไม่มาเห็นไม่อย่างนั้นมาฟ้องพ่อว่าเราไม่ไปโรงเรียนแน่เลยโอเคครับ เราไปในป่านะฮะคุณพ่อไม่อยากให้เราเห็นตอนที่คุณพ่อร้องไห้นะครับ คือคุณแม่เนี่ยก็น่าจะไม่อยู่แล้วคุณพ่อก็เสียใจนะฮะหยิบดอกไม้ด้วยเอาไว้คุณแม่ ทางเดินในป่า อือฮึ เดินเข้ามาแล้ว โอ้เข้ามาในนี้แล้วเดินช้าฮะ หมอกเต็มไปหมดคือมีเรื่องมีราวนะเกมนี้ ไม่ใช่แบบว่าร้อนอย่างเดียวเอ๊ะผมเดินถูกทางไหมเนี่ยเอาดอกไม้ให้คุณแม่ แน่นอนฮะคุณแม่ไม่อยู่แล้วนะครับ สุสานอยู่ใกล้บ้านเลย ตรงนี้นี่เอง เอาดอกไม้ให้คุณแม่ สวัสดีครับคุณแม่เอาดอกไม้มาให้นะมันเป็นดอกไม้สีเขียวน่ะสีโปรดคุณแม่เลยเอาไปนะ โอ้โห อยู่ๆก็ ดึงเศร้าซะงั้น ผมคิดถึงแม่ฮะ โอ้พ่อน่าโกรธอีกแล้วอะ มาทำอะไรที่นี่เนี่ยทำไมไม่ไปโรงเรียน พ่อคือผม เก็บความเศร้าไว้ไม่อยู่แล้วคุณพ่อผมคิดถึงคุณแม่มาก คือไปโรงเรียนตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรอะ อยากอยู่บ้านแต่ว่าได้ยินคุณพ่อพูดเมื่อกี้แล้วเหมือนพ่อต้องการเวลาที่จะรักษาตัวเองนะตั้งแต่คุณแม่จากไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วโอ้ไม่นานมานี้นะฮะ คุณพ่อกลายเป็นคุณพ่อที่เข้มงวดมากเลยอะ อ๋อพ่อเปลี่ยนสีหน้าเลยครับก็ไม่อยากจะกวนพ่อให้โกรธกว่านี้ ก็เลยมาที่นี่ไม่ไปโรงเรียนแล้วก็ไม่อยากอยู่บ้านด้วย คุณพ่อพยายามเก็บกั้นอาการ ความเศร้า ผมขอโทษพ่อคือไม่ได้อยากให้พ่อโกรธนะ คือไปโรงเรียนก็ได้ขอโทษครับ คุณพ่อเดินมา พ่อ ไม่ อย่าเรียกฉันว่าพ่อ มันดูห่างเหินกันเกินไป คือหมายความว่า father นะครับในภาษาอังกฤษ <laughs> ให้เรียกฉันว่า dad หรือคุณพ่อแต่ว่าเป็นคุณพ่อที่แบบดูสนิทกันมากขึ้น คุณพ่อครับ ลูกรัก พ่อเก็บความเศร้านี้ไว้ไม่ไหวแล้ว เวลาที่ผ่านมาพ่อก็เหมือนแกนั่นแหละ พ่อเศร้าโศกมาตลอด พ่อก็อยากจะ move on นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเร็วมากๆเลย พ่ออยากจะเข้มแข็งมากกว่านี้ไม่อยากจะเศร้าแต่ว่าพ่อก็ทำได้แค่นี้แหละในตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่แม่แกต้องการนะคือพวกเราเข้มแข็งแต่ว่านี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นพ่อไม่สามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปได้ แกก็เหมือนกันใช่ไหมลูกแต่ว่ามันโอเคนะเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันเราจะใช้ชีวิตกันอย่างปกติเหมือนเดิมมันน่าจะเป็นสิ่งที่แม่แกต้องการ ลูกพ่อขอโทษนะ ที่เป็นพ่อที่ไม่ดี แต่พ่อสัญญาว่าพ่อจะทำให้ดีขึ้น มานี่สิ โอ้โห จากการเปิดบ้านให้ร้อนๆนะฮะไม่ไปโรงเรียนนะครับ กลายเป็นเรื่องราวที่ เรียกว่า เป็นความอึดอั้นตันใจของทั้งคู่ที่อยู่ในบ้านนะฮะ <laughs> มันเชื่อมโยงไปถึงตรงนั้นได้ยังไงถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็อยู่บ้านแล้วกันเดี๋ยวพ่อโทรไปบอกโรงเรียนเองว่าแกป่วยนะ ขอบคุณครับพ่อ นี่เป็นฉากจบที่น่าจะเป็นฉากจบที่ดีที่สุดนะฮะเป็นทางออกที่ดีที่สุด อู้